นะครับ วันนี้ก็อยู่กันตภณโซล่าเซลล์เหมือนเดิมนะครับ ก็เพิ่นมาเอาชุดไฟก็เลยแนะนำชุดโปรที่มันเหลือนะ ที่ผมขายไปเดือนที่แล้ว มีนา เดือนมีนาที่จัดโปรไป 50 ชุดนะครับ ที่ขายไป 55 นะ อันนี้ก็คือมันเหลือนะครับ จากที่แผงเหลือ อันนี้เพิ่นก็ได้เหลือแผงอยู่สองแผ่น ได้แผงไปแผ่นหนึ่งนะครับ อันชุดโปรนะที่ได้นะ ที่โปรหมื่นนะ รวมส่ง รวมจัดชุดให้เรียบร้อยคือ 12,000 บาทนะ ทั่วประเทศนะ นั่นนะ นะครับ อันนี้ก็เลยลดให้เพิ่น เพิ่นมาเอาเอง ลดไป 1,000 บาทนะครับ ลดไป 1,000 บาท แล้วก็มีที่มันเหลือก็แถม ได้แถมหลอดไฟพร้อม แถมมีหยังอีก มากมายอยู่ สปอตไลท์ก็เบิด พอมาบ่ทันมันเหลือ พอมันเหลือชุดโปรนะครับ เพิ่นก็ถืกแล้ว ถามว่าเพิ่นไปเช็คหม่องอื่นเท่าไหร่ 20,000 กว่า เออ 20,000 กว่า บ่รวมแวตแล้วเนาะ คันบ่รวมแวตนี่เท่าไหร่
หลายบาทอยู่
คันบ่รวมแวตบ่ถึง 20,000 แต่ว่ารวมแวตเรียบร้อยนี่ 20,000 20,000 กว่า เป็นหยังก็ยังไม่ได้เอากันตภณ หาคือหาไปเบิดแล้ว
หามาเบิดแล้วครับ
เขาแนะนำมาบ่หรือจั่งใด
แนะนำมานำ ที่เคยแนะนำมาครับ
บ่ เพิ่นเคยใช้ของผมอยู่บ่
เพิ่นว่าน่าจะดีกว่าหมู่แหละครับ มีใบรับประกัน
บาด ขอขอบคุณดีกว่าหมู่ว่าซั่นว่า
ประกันพร้อม
เอามันเน้นต้องประกันนี่เนาะ การดูแลลูกค้าเนาะ
ดูแลลูกค้า
เพราะซุมื้อนี่ก็ โอ้ หลากหลายครับ เพราะว่าอีหยังมันก็ซุมื้อเนี่ย เขามีให้เลือกหลากหลายนะครับ มีเลือกหลากหลาย แล้วก็แล้วแต่ลูกค้าเพิ่นมักแบบใด หรือว่าท่านผู้ชมนะครับ ซุมื้อมันหลายรูปแบบ <coughs> ที่ผมบอกในโปรนะครับ ส่งทั่วประเทศนะ ที่ว่าโปร 50 ชุดน่ะ ขนาดว่าบางคนนะ ผมว่ายกเว้นใช้ตู้เย็น บางคนเพิ่นไปลักใช้นะครับ เพิ่นลักใช้ แล้วก็มีลูกค้าเก่าที่ผมไปติดปั๊มให้เพิ่นแล้วไปเพิ่ม เพิ่นว่า เอ้า คือใช้ตู้เย็นของผมได้ เพิ่นบอกว่าผมว่ามันบ่ฮ้างบ่ เพิ่นว่าใช้มา 3 ปีแล้วเด้ครับ เพิ่นว่า 3 ปี แต่ว่าเพิ่นถอดกลางคืนนะครับ ถอดกลางคืนออก ใช้แต่ตอนกลางเว็นเนาะ มันก็ใช้ได้ เพราะว่ามันจำเป็นต้องแช่พวกไข่ พวกเนื้อ พวกหยังน่ะ เพิ่นเลี้ยงไก่เลี้ยงหยังหลาย บางทีมันก็เฮ็ดไก่เฮ็ดหยัง แล้วมันก็ต้องแช่ไว้นะ ซื้อน้ำแข็งบางเทื่อมันบ่ไหวนะครับ เพราะว่ากลางคืนเนี่ยมันก็สิลดความร้อนลงหลาย บางเทื่อกลางเว็นนี่เสียบจนมันเป็นน้ำแข็งแล้ว มันก็สิเอาน้ำแข็งตัวนั้นแบบละลายในตู้ในช่องฟรีซหยังลงมาได้เนาะ เออ มันก็เสียบได้กลางเว็นไว้ กลางคืนเพิ่นถอด เออ มันก็ประหยัดดี แต่มันใช้ได้ แต่ผมที่ลงในคลิปคือยกเว้นตู้เย็นนะครับ ใช้บ่ได้ เพราะว่ามันกินไฟหลาย พวกตู้เย็นมันกิน 24 ชั่วโมง อีกอย่างแฮงถ้าเป็นรุ่นเก่าเนี่ยมันสิกระชากไฟมันดึงหลาย เพราะในแบตเนี่ยมันจุได้เป็นระบบ 12 โวลต์นะครับ มันกิน 10 ต่อ 1 ที่ผมบอกอะ ดึงไฟแบตเตอรี่ หม้อแปลงดึงไฟแบตเตอรี่ไปจ่ายเป็นไฟฟ้า 10 แอมป์ จ่ายได้ไฟฟ้า 1 แอมป์ เขาเรียกว่า 10 ต่อ 1 นะครับ เพราะฉะนั้นแบตลูกนี่นะมันสิจุไฟอยู่ เอาเต็มโวลต์ออกมาเลยเนาะ 14 โวลต์ 14 โวลต์ก็คือ 100 แอมป์ 100 แอมป์ไปคูณ 14 ก็ได้ 1,400 วัตต์นะครับ 1,400 วัตต์นะครับนะ 1,400 วัตต์ แต่ว่าแผงเนี่ยมันได้หลายอยู่แล้ว เพราะแผงผมผ่ากระแสสองเท่า 300 340 350 วัตต์ ผ่าก็สิได้สองเท่าเลย แล้วก็เอาวัตต์ไปคูณ 4 นะครับ ประมาณ 2,000 กว่า 2,400 วัตต์ได้นะครับคูณ4ชั่วโมงนะ แต่มันจุได้แค่ 1,400 วัตต์นะครับแต่ว่าเพื่อเขาใส่กลางเว้นเพราะว่าแบตเต็มแล้วมันก็สิใส่กลางเว้น นะครับใส่กลางเว้นคือเหลือจากการใช้งานจากแผงใส่อุปกรณ์น่ะมันก็สิเหลือลงแบตครึ่งนึงเข้าใจป่ะครับ นึกภาพออกบ่ก็คือ แผงเนี่ยมันสิผลิตไฟต่อวันได้อยู่ประมาณ 2,400 วัตต์นะครับคูณ4ชั่วโมงเนาะแต่ว่าแบตเนี่ยมันจุได้สูงสุดก็คือ 1,400 วัตต์ มันสิเหลือ 1,000 วัตต์สำหรับให้เฮาใส่กลางเว้นเนี่ยบ่ว่าจะเปิดพัดลมเนี่ยพัดลมก็กินตัวละอันนี้40 วัตต์ตัวใหญ่เนี่ยอยู่ประมาณ300 วัตต์นะ ประมาณที่ผมเบิ่ง200หรือ300วัตต์แค่นั้นเองพัดลมโรงงานนะครับ เพราะว่ามันเหลือใส่อีก1,000 วัตต์นั่นแหละครับถ้าเขาใส่เกิน1,000 วัตต์มันก็สิไปดึงตัวลงชาร์จแบตเตอรี่แบตเฮาสิบ่เต็ม แฮงแต่หน้าฝนหน้าฝนตกหน้าพายุเข้านี่มันแฮงแต่สิได้ไฟน้อยลงก็คือที่ผมคำนวณให้คือแบตลูก100แอมป์เนี่ยมันสิพอดีล่ะเต็มสำหรับที่ผมบอกนะถ้าใส่พัดลมตัวน้อยตัวนึงแหละครับโทรทัศน์ไฟฟ้าเนี่ยเป็นแบบ LED คือสอดแจ้งนะครับสอดแจ้งแล้วก็หลอดไฟอีก2หลอดได้หลอดไฟเนี่ยมันสิสอดแจ้งแต่ถ้าใส่พัดลม2ตัวนะครับที่คำนวณตามวัตต์มันถ้าพัดลม2ตัวจะได้ประมาณเที่ยงคืนหรือตี 2พัดลมไฟฟ้านะ แต่ถ้าท่านอยากประหยัดก็คือไปซื้อแบบระบบพัดลม DC นะครับ แล้วก็เพื่อใส่อย่างอื่นอีกเด้นี่อุปกรณ์ที่ใส่ก็คือหลักๆที่ ของช่างที่ขาดบ่ได้คือหินเจีย ตัวตัดเหล็กนั่นแหละแล้วก็สว่านแค่นั้นแหละแต่วันนี้ผมถามว่าอยากให้เชื่อมเหล็กเชื่อมเหล็กได้บ่ผมว่าเสียบซื่อๆก็ได้แต่ว่าแต้มค่อยๆได้ แต่ว่าถ้าแดดดีๆนะครับเดี๋ยวผมสิลองให้เบิ่งนี่เปิดพัดลม2ตัวนะ อินเวอร์เตอร์ดูครับ ระบบ12โวลต์นะครับ241โวลต์นะครับ88วัตต์ นะครับ 12.7 ประมาณวัตต์ประมาณนี้88วัตต์เพิ่นว่านะเขาขึ้นแต่ว่าก็บ่เที่ยงแท้ปานใดครับระบบ มิเตอร์นี่ผมถอดพัดลมออกแล้วในนี้ผมจะเสียบตู้เชื่อม เสียบตู้เชื่อมนะครับนี่ บ่ไหวบ่ไหวเดี๋ยวเอาไหม พอไปเร่งเยอะอย่าไปเร่งหลายนะครับเร่งน้อยๆเพราะอันนี้จริงๆบ่ได้ให้ใส่หยังดอกบางคนก็ไปลักใส่ตู้เย็นก็ใส่ได้วันนี้ก็เพิ่นก็เลยว่าเชื่อมเหล็กได้บ่ผมก็เลยมาลองให้เบิ่งว่าได้บ่ได้เพิ่นพิจารณาเอานะครับ เปิด นี่ ขึ้นมาแล้วนะครับ มันจะกระเพื่อมแน่เพราะว่ามันเป็น เรียกว่าเฮิร์ตอันนี้เร่งไปที่83แอมป์ทั้งเบิดมัน400แอมป์นะเห็นภาพกันเนาะนี่ แล้วก็เปิดพัดลมไฟฟ้าอีกหนึ่งตัว นะครับตัวนี้พัดลมไฟฟ้าหนึ่งตัวนะครับ มีแค่นี้ไม่ได้เสียบสายไฟฟ้าอย่างนี้ เสียบจากอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นี่ ให้เบิ่งกันชัดๆชุดโปรนะครับ โปรหมื่นแต่ว่ามันเบิดไปแล้วนี่เพิ่นก็เมื่อมาเอารอบหลังได้ที่มันเหลือ เนี่ยตามนี้เลยครับนับเลยนี่เพิ่นเอาไปหนึ่งแล้วเหลืออยู่สาม แต่ว่าแผงเหลืออยู่แผ่นเดียวนะครับคือโปรที่มันเหลือจากที่ผมจัด50ชุดอ่ะอันนี้เพิ่นอยากได้นี่ ก็คือให้เพิ่นมาเอา11,000 บาทนะครับ11,000 บาทลดไป1,000นี่นะครับผู้ใดท่านนี่คือได้ของดีอ่ะที่ผมบอกแล้วก็โปรปั๊มน้ำนะครับเดือนเมษาเนี่ย2567นี่สิ้นเดือนนี้ก็คือปิดแล้วปิดเลยครับราคาเดียวทั่วประเทศได้ครบชุดพร้อมใช้งาน 19,900 บาทนะแผง550 วัตต์2แผง ปั๊มแบรนด์ดัง PYPP กับแฮนดูโรนะครับจะเอาหนึ่งจะเอานิ้วครึ่งก็ได้จะเอา2นิ้วก็ได้ราคาเดียวทั่วประเทศนะครับ ถ้าไปส่งก็คือ ถ้าขับรถไปส่งเองก็คือ100 กิโล1,500 บาทนะครับถ้าผู้ใด200 โลก็3,000 บาทเนี่ยค่าน้ำมันไปกลับ อ่ะลองให้เบิ่งเขาเรื่อง นี่ครับเร่งไปที่นี่ ไม่ได้ใช้เสียบไฟฟ้าอะไรเนาะเสียบจากหม้อแปลงอ่ะเพิ่นกะสิฟ้าวน้ำแน่ละมาแต่เช้าผมพันลูกอยู่เชื่อมไปเบิ่ง นี่มีแค่นี้แหละไม่ได้เสียอันนี้สายแผง แผงเสียบในรถนะครับนี่มานี่อ่ะสิลองเพื่อเป็นบ่เป็นการเสียเวลาจับตาดู นี่นี่นี่ นี่ครับนี่ ถามว่ามันได้บ่มันก็เสียบตู้ก็ได้แต่ว่าเอาลวดน้อยๆกว่านี้แน่เอาลวดน้อยที่สุดลวดน้อยมันลากยาวได้ เดี๋ยวผมสิลากให้เบิ่งมันสิห้องอีกเลย เดี๋ยวลากให้เบิ่ง ว่าแต้มๆได้ มันสนิมหลายน้ำแหละนี่ เดี๋ยวลากไปเยอะ โอ้ อยู่ใน โอ้ย ถามว่าได้บ่ได้พิจารณาเอาเด้อพี่น้อง นี่ นี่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 เห็นปะ ยกสูงๆแน่จังน้อยเขา ให้มันละลายดีๆ มันก็สนิมน้ำเนี่ยแหละ นะเดี๋ยว มันจวดก่อน นี่เห็นปะ นี่ได้บ่นี่เห็นปะนี่ แต้มๆได้นะครับนี่ เอามันห้องอีได้เอานี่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  นี่ ครับเจ้าไปแต้มนี่ได้หรือเบิ้งขี่มันครับนี่ แกบ่ออกนะแล้วแกบ่ออกคือกันนะ จะว่านะครับนี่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 แต่ขนาดผมบอกว่าจะไปใส่ตู้เย็นเพิ่นยังลักใส่เอาไงวันนี้เพิ่นว่าเชื่อมเหล็กเลยบ่นี่หน้าเพิ่นมาเนี่ยผมเดี๋ยวเชื่อมได้บ่ได้เดี๋ยวผมลองให้เบิ่งเจ้าพิจารณาเอาผมวางสิเอาเบิ่ง นี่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 เอานี่นี่ นี่ แดดดีๆนะครับนี่แดดดีนะ แดดบ่ดีในห้องอีเลยแดดต่ำนี่ ผมถึงบอกว่าเฮ็ดงานหนักๆต้องใส่เวลามีแดด นี่เชื่อมเหล็กให้เบิ่งนี่ นี่อยากฮู้กัน นี่ นี่ลากยาวนะนี่ นี่ นี่ลากยาวนี่ เอานี่ นี่ เอายาวนี่ เอานี่ ได้บ่ได้มันพิจารณานั่น เตือนแล้วติด แต่บ่ทันเบิด ยังมีอีก <laughs> โอเค ก็คือเพิ่นแต่ขนาดตู้เย็นบ่ให้ใช้ยังไปลักใช้ ถามว่ามันได้บ่ แต่อย่าไปเร่งหลายครับ นี่บ่ถึง 100 ถ้าตู้เชื่อมแบบไม่เกิน 150 แอมป์นี่เร่งหลายๆก็โอเคอยู่ แดดดีๆเนาะ นี่เห็นบ่ แดด อันนี้บ่มีไฟฟ้าเนาะ เว้าตามความจริงเนาะ เราไม่ได้เสียบไฟฟ้าอะไรเลยนะครับ เบิ่ง สายพัดลม ถ้าปิดอินเวอร์เตอร์คือดับเบิดนะ นี่ง่ายๆครับผมได้เทสนี่ สังเกต เบรกเกอร์ลง ดับหมดเลย มันยังค้างอยู่ มันซีคอมนี่ ดับเบิด นะครับ นี่ ให้เบิ่งกันจะๆ ได้บ่ได้พิจารณาเอา เพิ่นถามผม ผมบอกว่าเชื่อม ตู้เชื่อมได้บ่ เดี๋ยวผมบ่อธิบาย เดี๋ยวเฮ็ดให้เบิ่ง นี่ นะครับ ลองเปิดมาครับ มันจะขึ้นบ่ เปิดเลย ทำงานทุกอย่างนะ มาแล้วพัดลม แล้วก็ตู้เชื่อม เห็นไหมครับ ไม่มีเอฟเฟกต์ใดๆทั้งสิ้น ไม่มีสายสลิงนะครับ ไม่มีอินสแตนนะครับ เพียวๆ เห็นๆ ทุกอย่างนี่ นี่ครับ นี่ เอา สนใจก็โทรมาสอบถามเอาครับผม อยากได้ชุดใด เบอร์โทรเนี่ย ที่เบอร์ 0964975827 แอดไลน์ค้นหาด้วยหมายเลขโทรศัพท์ไปทั่วโลก ทั่วโลกที่บอกคือคนไทยไปเฮ็ดงานต่างประเทศแล้วโอนเงินโอนทองมาให้ติดต่างจังหวัดพ่อแม่มันอยู่ แล้วก็ไปติด แต่สิว่าหยังคือเวอร์ไปทั่วโลกแท้นะ เพราะว่านี่มันได้ทั่วโลกอยู่แล้ว ไลน์ เฟซบุ๊ก เฟซหยัง ติ๊กต็อก ที่เบอร์ 0642713876 กันตภณโซล่าเซลล์นะครับผม ก็ขอบพระคุณเพิ่นท่านลูกค้า เอานี่ก็ล่ำลาไปกับแสงแดด โอ้ เกือบเที่ยงพี่น้องว่าสิออกงาน เอา ขอบคุณครับผม